บังมิดเลย
โอเค เอ้า
โอเค
ทีนี้นะฮะเราพาทัวร์กันหมดแล้วย้ำอีกทีก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าภาพสดมาหรือยังตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงทีมงานให้สัญญาณยังนะครับผมนะ
ใช่แล้วตามว่ายังไง
รออีกสักครู่หนึ่ง
สำหรับใครนะคะอย่างที่บอกกันไว้ว่าถ้าเกิดอยากจะเดินช้อปปิ้งกับพวกเราก่อน
ครับผม
แล้วก็แน่นอนเลยนะคะว่าก็มีในส่วนของตลาดสดไอเดียสลากาแฟ
อ๋อ อ๋อ
หลากหลายร้านค้ารวมไปถึงบนเวทีชั้นนำของเรานะคะกับหลากหลายแฟนคลับด้วย
ครับ ครับผม
ที่โอ้โห คับคั่งกันเลยคือมาตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงอ่ะ
เอ
ใช่คือมารอมารอเชียร์กันเลยเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามไม่ดีวันนี้
ถูกต้อง ครับผม
แน่นเอียดเลยหลายเพลงมากๆด้วย
ฮะ ฝากถามไอ้แว่นนะว่าจะเครียดไปไหนนะครับ น่าเครียด
เขาไม่ได้เครียด ตอนนี้กำลังทำสมาธิอยู่สนี่คะรองเท้าบินมาได้เลยนะคะ
อ๋อ คนอย่างนี้มีสมาธิด้วยเหรอ
บินมาหาพี่แจ็คได้เลยนะคะ
อ๋อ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 เดี๋ยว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 โอ้ดูน้องๆเขาวัยใสกันสดใสกันดูนะ
เออ ค่ะ
คนบางคนเพิ่งผ่านมาไม่กี่ซีซั่นมันดูแก่มากเลยนะ
คุณหมายถึงใครเนี่ยคุณหมายถึงใคร
เออ แต่น้องๆเด็กใหม่เขาวัยใสนะดูพัชชาเขาอย่างเออไปตัดผมทรงผมสั้นนะให้ดูแบบว่ากระชากวัยคนบางคนต่อผมก็แล้วอ่ะ
อ๋อ
ตัดสั้นก็แล้วอ่ะ
แกเกลียดกันใช่ไหม เกลียดกันใช่ไหม
โอ้ขึ้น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 โอ้โห
วันวันหล่นไม่สนใจเลยนะ
รักมากคนนี้นะฮะ
เออเข้าใจเข้าใจ
อ่ะโอเคนะครับผม
อ่า
นี่ต้องบอกว่าอีกแป๊บเดียวนะฮะเราจะได้เจอบรรยากาศตรงนี้แน่นอนนะครับผมแต่ว่า
ใช่แล้ว
มีหลายคนที่ผมเชื่อว่า ยังเขาเคยบอกความในใจอะไรบางอย่างกับคนที่เขารักแล้วแต่เขายังไม่เคยบอกผ่านสื่อ
ค่ะ ยังไม่เคยบอกผ่านสื่อ
วันนี้ขอเป็นตัวแทนสื่อประเภท
ไปเลย
จัดอยู่ในหมู่หมวดหมู่ของสื่อประเภทลามกอนาจารนะครับผม
น่ากลัวมาก
ให้เราได้มีโอกาสพูดถึงคนที่เรารักบ้าง
อยากจะพูดอะไรคือบอกได้เลยใช่ไหมพี่แจ๊ค
ครับผม
เออ
ครับผม
พี่เลือกใครก่อน
เตรียมไว้ยังครับ อ่ะแย่งกันใหญ่เลย
ชี้ชี้ชี้ส่งชี้ส่งกันด้วย
แย่งกันใหญ่เลย
อามาค่ะ
เชิญครับผม
พูดว่าอะไรคะบอกรักผ่านสื่อ
บอกรักคนที่รักผ่านสื่อเคยบอกผมเชื่อว่าเคยมีโอกาสบอก
เดี๋ยวนะเขาอาจจะไม่ได้อยากบอกรักอย่างเดียวอยากจะบอกว่ารังเกียจใครก็ได้นะคะ
อ่ะ อ่า
อยากจะบอกว่ารังเกียจใครก็ได้นะคะ
เออเรื่องด่าผมขอให้ข้ามไปก่อนนะครับผม จริง
อ๋อไม่กล้าว่ากลัวร้องไห้กลัวเสียใจวิ่งหนีกลับบ้าน
จริง รู้จริง
ช่วงนี้เขาเป็นผู้ชายบอบบางอยู่ค่ะ
ใช่ครับผม
ช่วงนี้เขาเป็นบอบบางอยู่
ฮะถูกต้องเลยอ่ะมีอะไรจะพูดไหมครับผมเชิญครับ
น้ำตาอาบแก้มมาหลายวันแล้ว พูดว่ารักต้อนค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
รักต้อนค่ะ
สั้นๆได้ใจแควมเลยทีเดียวนะครับผม
ใจความนะคะคุณ
เอาละครับแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาของเราแล้วนะครับผม้
ใช่แล ว
มาเลยดีกว่านะครับ
อ้าวละนะ
ห้านับอีกเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับเข้าสู่บรรยากาศสดๆพร้อมกันนะครับผมรวมถึงที่จอ
ใช่
Checker Screen และตอนนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ต้อนรับนะคะสู่ Center Point Indie Town Park at สยามอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับและตอนนี้เนี่ยเรามาเต็มแล้วนะครับเพราะว่าเรามีการถ่ายทอดสดๆครับสัญญาณนี้ไปที่จอ
ค่ะ
Shaker Screen ของเราด้วย
ถูกต้องแล้วนอกจากจอ Shaker Screen นะคะจอใหญ่วัยรุ่นใจกลางสยามสแควร์แล้ว
ถูก
เรายังเอ่อไลฟ์สดด้วยนะคะที่ เอส โอ เอส Radio ค่ะแล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลับเซ็นเตอร์พอยต์ ดอท คอม ด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับประชาชนทั่วสยามสแควร์และทั่วโลกที่ดูผ่านเว็บไซต์นะครับผม
ค่ะ
จะได้ร่วมบรรยากาศความสนุกกับ Indie in Town Park at สยามเราไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ
ใช่แล้วเองนะคะอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่างานของเรากับ Indie Town
ถูก
Park at สยามนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายคนได้ร่วมสนุกกัน
ต้องบอก
รวมไปถึงบนเวทีชั้นนำ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะท่านใดที่ดูผ่านเว็บไซต์ผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับเราจัดกันทุกวันเสาร์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมมาได้เลยตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงก็เริ่มมีของขายแล้ว
ใช่แล้วเองนะคะ
แล้วก็ในช่วงเย็นๆแบบนี้ฮะเวทีชั้นนำของเราก็จะมีศิลปินผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างความสนุกสนาน
ใช่
และในวันนี้ครับเป็นคิวของเอ่อตัวแทนจากบ้าน เอ เอฟ
ถูกต้องแล้วเองนะคะ
มาสร้างสีสันบนเวทีของเรา
ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะกับกรุงศรี
ถูกต้อง
เอ เอฟ Academy Show Must Go On
นะฮะ
แล้ววันนี้นะคะเราจะได้เจอเจอนะคะกับศิลปินค่ะที่เขาจะขนเพลงเพราะๆเพลงน่ารักน่ารักมาฝากเราด้วย